ทางรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีวราเทพคงกำลังรวบรวมข้อมูลอยู่นะฮะซึ่งซึ่งท่านรัฐมนตรีเป็นคนที่มีความสามารถนะผมก็ก็ก็หวังหวังหวังว่าคงจะมีตัวเลขที่ชัดเจนขึ้นจากการรวบรวมตัวเลขในรอบนี้นะฮะแต่ว่าผมผมยังคิดว่าไม่ว่าตัวเลขมายังไงเนี่ยก็คงจะมียอดขาดทุนจำนวนไม่น้อยนะฮะซึ่งก็ต้องตั้งคำถามเช่นกันว่าเอ่อเอาเงินนี้ไปทำอย่างอื่นดีหรือเปล่านะฮะซึ่งซึ่งก็คำถามเดียวกันว่าใช้เงินประมาณสัก สองสาม แสนล้านบาท สมมติทำสักสามปีนะฮะตีสักสามปีต่อเนื่องเนี่ยใช้เงินสักสองสามแสนล้านบาทเนี่ยไอ้สองสามแสนล้านบาทเนี่ยไปช่วยคนยากจนอื่นๆนะฮะจะดีกว่าหรือเปล่านะเพราะว่าอย่าลืมว่าคนจนทุกคนไม่ใช่ชาวนาแล้วก็ชาวนาทุกคนไม่ใช่คนจน
อืม
นะฮะ
เลยมองว่าถ้าเกิดมันไม่เกิดประโยชน์ขาดทุนมากโยกหรือว่าหยุดทำโครงการนี้ไปเลยเหรอ อย่างนั้นไหมครับ
ก็เป็นไปได้จริงๆนักวิชาการอย่างพวกเราก็เห็นควรว่าควรจะยกเลิกไม่ควรจะเกิดตั้งแต่แรกด้วยซ้ำนะครับครับก็เพราะฉะนั้นเพียงแต่ว่าในความเป็นจริงทางการเมืองมันก็ไม่ใช่มันก็คงจะต้องมีอยู่แต่ว่าจะมีอยู่แล้วปรับรูปแบบยังไงก็คงขึ้นกับว่าทางฝ่ายการเมืองเนี่ยตอบสนองข้อสังเกตหรือว่าข้อกังวลทางสังคมอย่างไรมากกว่า
อาจารย์คะเอ่อการปรับราคาลงเนี่ยมันมันช่วยได้ไหมคะ
ปรับราคาลงช่วยได้นะเพราะว่าปรับราคาลงแล้วต้นทุนในการซื้อข้าวของรัฐบาลก็จะน้อยลงไป นะครับเพราะฉะนั้นการขาดทุนก็จะลดลงไปด้วย
อืม แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่ว่าปรับลงมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ราคาขายจะเป็นยังไงใช่ไหมคะอาจารย์
ถูกต้องใช่ครับใช่ครับครับก็อ๋อมันขึ้นกับว่าตอนราคาที่ขายออกด้วย
อืม
นะคือคือถ้าเกิด ราคารับซื้อลดลงแต่ถ้าตอนที่ระบายข้าวออกเนี่ย ได้ราคาไม่ดีด้วยนะก็ก็อาจจะทำให้การขาดทุนคงสูงอยู่ครับ